คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับโอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตตัวละครยอดนิยมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สอง กันนะครับ และวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันโหวตวันสุดท้ายแล้วนะ วันที่ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นผลโหวตวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นผลโหวตที่สำคัญมาก ต่อตัวละครที่จะอยู่ในตู้ Festival บันตู้ต่อไปนะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูผลโหวตรวม สอง วันแรกก่อนนะว่า ตอนนี้เนี่ยอันดับมันมีเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ บอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากนะ <laughs> ตื่นเต้นยิ่งกว่าเปิด Gacha อีกครับ มาเดี๋ยวเราลองดูกัน สำหรับ top สามนะครับ ปัจจุบัน โอเค ยังเหมือนเดิมนะครับซาริเอลนะครับโหดำโด่งมาเลยนะ ตัวที่สองนะครับจะเป็นจันโดล่านะครับ และอันดับที่สามนะครับทามิเอลนะครับ ซึ่งผมว่าอันดับสี่เนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าป่าเนี่ยอันดับจะยังอยู่ที่ห้าหรือเปล่านะครับ มา หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอเค ก็สำหรับตอนนี้นะครับ อันดับสี่เนี่ยเป็นลูเชลเหมือนเดิมนะ ส่วนน้องวาเลนติ เอ็ม เค ทู นะครับ อันดับขึ้นมาแล้วครับ เป็นอันดับที่ห้านะ แล้วก็ป่าเนี่ย ตอนนี้ตกมาหนึ่งอันดับครับ อยู่ที่อันดับหกนะ ซึ่งป่าเนี่ยผมว่ายังไงก็ติดอยู่แล้วครับ ต่อมานะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ลิเลียเนี่ยก็รู้สึกว่าอันดับขยับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ส่วน derieri เนี่ยตกลงไปหนึ่งอันดับนะ แล้วก็อันดับที่เก้านะครับ จะเป็นดัตบานฟ้า อันนี้อันดับเท่าเดิมนะครับ อันดับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ eastin แดงเนี่ยคนโหวตขึ้นมาเยอะมากครับ กับน้องลิสนะ ซึ่งแถวนี้นะครับก็ถือว่าโอกาสติดค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกันนะ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ และต่อมาอันดับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สามอันดับสุดท้ายนะครับที่จะอยู่ในตู้ Gacha เฟสบันนะ ก็จะเป็นชิน eastin ฟ้านะครับ แล้วก็ลิเลียฟ้านะ สำหรับรอบนี้เนี่ยมีตัวละครนะครับ สองตัวที่ขึ้นมาอยู่ใน สิบห้า อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น eastin ฟ้ากับลิเลียฟ้านะครับ สำหรับตัวละครที่ตกลงไปนะ จะเป็นเซลดิสสีฟ้ากับหัวหน้าเมลิโอดัสสองตัวนั้นนะ ก็ตรงนี้ผมบอกก่อนนะว่าถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เราควรจะโหวตตัวละครที่มันหาไม่ค่อยได้ในตู้นะ แล้วก็ สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ หลังจากที่ผมไปอ่านแล้วก็ดูมาหลายคลิปนะครับ หลายๆตัวที่มันไม่น่าติดโผเนี่ยมันติดโผขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เนี่ยจากการสันนิษฐานของผมนะ สาเหตุแรกสุดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้โหวตตัวละครยอดนิยม เจ็ด บาทใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รู้ข้อมูลลึกนะครับ คือผู้เล่นบางกลุ่มเนี่ยเขาเล่นคลายเครียดนะครับ ไม่ได้เล่นแบบเอาจริงเอาจังนะเขาก็เลยไม่ค่อยได้อ่านข่าวสาร ไม่ได้ติดตามข่าวสารเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้ว่าตัวละครที่เขาโหวตเนี่ยมันจะไปอยู่ในตู้ Festival บันตู้ต่อไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาบอกแค่ว่าโหวตอัศวินยอดนิยมนะครับทำให้คนเนี่ยก็เลือกตัวละครที่เราชอบนะ พอเพื่อนๆลองคิดดูครับ ตัวละครที่ติดโผมาเนี่ยทั้งป่าเอสคานอร์นะครับกับเมลิโอดัสเนี่ยสองตัวนี้นะครับคนชอบเยอะอยู่แล้วนะจากเรื่องเกม เจ็ด บาปนะครับและสาเหตุที่สองนะครับที่ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันติดโผนะครับเพราะว่าอันนี้เลยครับพอเรากดโหวตใช่ไหมตัวละครหน้าแรกที่มันโผล่มาให้กดนะครับมันจะเป็นเหล่า เจ็ด บาปนะครับและเพื่อนๆลองสังเกตดูครับตัวละครที่มันติดโผเนี่ยก็จะมีเป็นป่าเอสคานอร์ดัตมานฟ้านะครับแล้วก็หัวหน้าเมลิโอดัสสีเขียวใช่ไหมสามตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่หน้าแรกหมดเลยนะครับกดได้แบบง่ายๆเลยนะหลายคนที่ไม่คิดอะไรมากนะครับเขาก็อาจจะเลือกโหวตจากตัวละครเหล่านี้นะแล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยแถบมันเลื่อนได้นะเพราะว่าบางคนมันจะไม่เห็นแถบช่องสุดท้ายนะครับทำให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยคะแนนมันค่อนข้างน้อยกว่าปกตินะก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะช่วยให้ข้อมูลข่าวสารกับเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้การโหวตรอบนี้มันสำคัญยังไงนะทำให้หลายๆคนเริ่มรู้แล้วอ๋อตัวละครจากการโหวตครั้งนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในตู้เฟสตู้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรามาดูคะแนนโหวตตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เซิร์ฟ global ของเราเริ่มมาถูกทางแล้วครับตัวละครที่อยู่ในตู้ตรงตรงนี้นะครับผมถือว่าโอเคมากเลยนะโอเคกว่าเมื่อวานนะครับซึ่งเอาจริงๆตัวละครที่ผมบอกให้เพื่อนๆโหวตกันเนี่ยหลายๆตัวนะครับเป็นตัวละครที่ผมตันแล้วด้วยซ้ำนะคือผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับต่อให้ผมได้มานะครับทั้งอาร์เธอร์เขียวนะครับพี่โดเขียวของเรานะครับตัวละครเหล่านี้เนี่ยคือผมมาเปิดตันไปหมดแล้วนะ ulti หกแล้วครับซึ่งถ้าผมเปิดมาได้เนี่ยผมก็เกลืออยู่ดีนะครับแต่ว่าที่ผมบอกให้เพื่อนๆโหวตกันเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้ตัวละครที่มันใช้ได้จริงๆนะครับมันติดอยู่ในสิบห้าอันดับแรกและเวลาคนเปิดมาได้เนี่ยทั้งผู้เล่นหน้าเก่านะครับแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้แล้วเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนมันดีมันใช้ได้เยอะนะครับซึ่งถ้าเขาเปิดไปเนี่ยต่อให้เขาวันนี้ไม่ได้ใช้นะครับวันหน้าเนี่ยเขาอาจจะยังหยิบมาใช้ได้นะดีกว่าได้ตัวที่แบบเอาไปแล้วก็อาจจะดองคลังแบบไม่มีโอกาสได้ปั้นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับและมีอีกหนึ่งกลุ่มความเห็นนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนก็สงสัยนะว่าทางทีมงาน Netmarble เนี่ยเขาแบบโกงผลโหวตหรือเปล่านะครับสำหรับ ความคิดเห็นในส่วนตรงนี้นะ ความคิดเห็นของผมเนี่ย ผมว่ามันเป็นคะแนนโหวตจากผู้เล่นจริงๆนะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งคนที่เล่นส่วนมากนะครับ ต้องบอกว่าส่วนมากนะ อาจจะไม่ใช่คนที่คอยติดตามข่าวสารดู YouTube ตลอดเวลาแบบพวกเรานะครับ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้นะว่าตัวละครไหนมันดีไม่ดีนะครับ เขาก็อาจจะแบบเราอยากโหวตแค่ตัวละครที่เราชอบ หรือว่าตัวละครที่เราเล่นแต่ว่ายังไม่ตันอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้คะแนนผลโหวตเนี่ยเป็นไปตามที่เพื่อนๆเห็นวันแรกนะ แต่ว่าหลังจากที่หลายๆคนได้รับข้อมูลมากขึ้นนะครับ จากการช่วยกันประโคมประชาสัมพันธ์นะ วันนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ตัวกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ตู้กาชา Festival บันที่จะมาถึงของเซิร์ฟเราเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ามีรูปร่างที่โอเคแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ผมก็คงไม่พูดอะไรมากแล้วนะ ขอให้เพื่อนๆเลือกกันดีแล้วกันว่าอยากจะได้ตัวละครตัวไหนให้มันอยู่ในตู้กาชา Festival บันบ้างนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆตัวนะครับ อย่างเช่น เอาจริงป่าเขียวเนี่ย คือมันก็เป็นตัวละครที่เก่งมากนะ แล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะมี ulti ที่ยังไม่ตันนะครับ แล้วเขาอยากได้ตันนะ เพราะฉะนั้นป่าเขียวเนี่ยก็เลยได้คะแนนโหวตเยอะนะครับ รวมไปถึง สอง สาเหตุหลักๆที่ผมได้พูดไปตอนแรกแล้วนะว่าป่าเขียวเป็นตัวละครที่คนนิยมมากในเจ็ดบาปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลากดไปหน้าโหวตเนี่ยป่ามันขึ้นมาอยู่ตัวแรกนะ ก็แน่นอนครับดันพันฟ้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับป่าเขียวเลยนะ ก็สำหรับวันสุดท้ายนี้นะครับ ตัวละครที่ผมอยากจะโหวตให้นะ ผมว่าผมจะเลือกชินนะครับหนึ่งตัวเพราะว่าชินเนี่ยคะแนนยังน้อยอยู่นะครับ แล้วผมอยากให้ชินมันติดมากนะ ส่วนอีกสองตัวนะครับ ที่ผมจะเลือกเนี่ย ผมว่าผมจะเลือกอาร์เธอร์เขียวครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าอาร์เธอร์เขียวเนี่ยของผมตันแล้วนะครับหกแล้วนะ เพราะว่าอาร์เธอร์เขียวถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ที่เขาเพิ่งจะมาเล่นเกมเจ็ดบาปของเรานะครับ ตอน Festival บันเนี่ย แล้วมันมีอาร์เธอร์เขียวอยู่ในตู้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่สองผมจะโหวตเป็นอาร์เธอร์เขียวแล้วกัน และตัวสุดท้ายผมก็โหวตเป็นนานาชิแล้วกันครับ สามตัวนี้นะ โอเค โหวตวันนี้นะครับ ผมย้ำอีกทีว่าสำคัญมากนะ เป็นตัวชี้ชะตาตัดสินแล้วครับ ว่าจะมีตัวอะไรอยู่ในตู้บ้างนะ ก็ตัวแรกนะครับที่ผมจะโหวตก็คือ Player Shin ครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะเป็นอาร์เธอร์เขียวนะครับ ให้กับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เอาจริงผมก็อยากโหวตลิสเหมือนกันนะ แต่ว่าลิสคะแนนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับในตอนนี้ หรือนานาชิก็ได้นะ เอาจริงเลือกยากมากเลยตัวสุดท้าย ผมโหวตลิสไปดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าลิสเนี่ยสำคัญมากกว่านานาชินะครับ เพราะนานาชิใช้ส่วนมากคือ พี วี พี ใช่ไหม แต่ว่าลิสเนี่ยใช้ในการฟาร์มก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปตีบอสเทากับบอสเบอร์มอสก็ได้นะ ผมเลือกลิสละกัน โอเคครับ สามตัวนี้ที่ผมจะเลือกนะวันนี้ ก็ไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เกาะนี้ครับอาร์เธอร์เขียวของผมนะครับ นี่ตันเรียบร้อยนะครับ แม็กนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะ สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ ผมคิดว่ายังไงตู้ Festival Bun ตอนนี้เนี่ย มันก็คงไม่น่าเกลียดแล้วนะ ต่อให้มันน่าเกลียดยังไงเนี่ย ตัวละครที่ใช้ได้นะครับ จากผลโหวตปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันใช้ได้เกิน สิบ ตัวบวกอยู่แล้วนะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเครียดกันมากด้วยนะ ยังไงมันก็คงเป็นตู้ Festival ที่ดีที่สุดจากที่เคยมีมานะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ